ตัวใหญ่ๆ
ตัวใหญ่พี่แพรรี่ฟอร์มีอะไรมาให้ดู
ทะลึ่งว่ะ
ฟอร์ได้มาจากงานวัด
มันคือกระปูน้อย
<laughs> ของพี่แพรรี่ซัมนี่ล่ะ
ของเธอนั่นแหละอันเท่านั้น
โอ้ยใหญ่จะตาย
<laughs>
ไหน
มีไซส์เล็กมีแต่ไซส์เล็กๆใส่ไม่ได้มี
ตัวไหนล่ะถ้าใหญ่ก็ใส่ได้
เนี่ยตัวเนี้ยตอนแรกว่าจะแจก FC 690เป็นของ UR The ซื้อมาจาก สยาม สีเหลือง
อุ้ยสวยมาก
มีไซส์ใหญ่นะครับ
ตัวนี้ไซส์ใหญ่ เดี๋ยวลองเลย
เหลืองอ๋อยเลย
ตัวนี้ UR The นะครับ ก็เคยใส่ถ่ายลง IG ไปแล้วตัวเนี้ย ถ้ามีใครรับนะครับตัวนี้นะครับปิดที่อ่ะอันนี้บอกเลยซื้อมา600ขาย300มีคนบอกว่าอยากได้ค่ะ350อ่ะเนาะ
แล้วแต่แก
ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง
โอเคครับ
มา
350ครับพี่
ใครเอาตัวนี้ครับก่อนขาย
ไซส์ใหญ่นะพี่
350 บาทครับตัวนี้ไซส์ใหญ่หน่อย ใครเอาพิมพ์ชื่อตามด้วยราคามาเลยนะครับ
นี่แข็งที่แดง มันเด็กตรงเนี้ย
ได้ พี่อัง350 บาทโอเค
ขอบคุณครับพี่อัง
เดี๋ยวพี่อัง กด1มาให้ฝั่งหน่อยนะครับตัวนี้มันประมาณ XL ครับพี่ L XL ใส่ได้เลย ทุกคนจะรู้อยู่ว่า UR เดอะมันราคาเท่าไหร่เพราะอันนี้พอไปซื้อมาจากสยามวันที่ไปกับพี่แพรรี่วันนั้นอ่ะโอเคพี่อังขอบคุณมากครับพี่อัง กด1แล้วเรียบร้อย
ขอบคุณครับพี่อังขอบคุณครับ
ตอนนี้เหลืออยู่ในราวแค่1 2 3 4เหลือ4ตัว เหลือ 4ตัวครับพี่
ตรงนี้จะเป็น
อุ้ย
อะไร
ใครส่งมาให้พี่แพรรี่อีกเนี่ยได้ยินแต่เสียง
อุ้ยส่งอะไรมา
ตัว เป็นแขนสั้นนะครับผมเป็นเสื้อวินเทจนะตัวเนี้ย เป็นเสื้อวินเทจเป็นเสื้อ NASCAR เป็น Red Bull ดู detail ครับดูหมวกกันน็อกสวยๆนี่เป็นเสื้อเป็นงานเก่าครับผม แต่สวยมากนะเป็นงานเก่านี้มีราคาหน่อยครับผม ตัวนี้อยู่ที่590ครับผม
โอ้ยสวยมากข้างหลังสวยมาก
พี่ไม่ feel วินเทจเลยอะครับ ประมาณ XL ครับ ใช่
เขามองของขวัญพี่แพรรี่อยู่ตอนเนี้ย
<laughs> อันนี้สวยนะพี่
ขายเสื้อผ้าไป
ลองหันหลังหันโชว์หลัง ไม่ใช่โชว์หลังเสื้อ ตลก
อย่ามาเที่ยวเปิดตูดให้คนอื่นดูนะ
ตรงนี้ที่570ครับผมเป็นเสื้อวินเทจนะตัวนี้สวยมากนะครับ NASCAR
แขวน
พี่เหลืออยู่3ตัวแล้วครับ
เหลืออยู่3ตัวแล้วครับพี่3ตัว3ตัวจอยจอย เราปล่อยไปเลย3ตัว
นี่เหรอ ได้ เอาพี่ให้หมดราวเลยพี่ตอนนี้ราคาแอบแดงหน่อยนะพี่นี่จะมาประมูลนะทอมมี่
เริ่มต้นที่200ได้ไหม
ตัวที่200ได้
เพราะว่าตัวนี้มันแบบไกล
ทอมมี่นะพี่อกประมาณเดี๋ยววัดก่อนวัดอก
โมอะไรโยอันนี้เนอร์ปีรวย อะไรโยอันนี้เนอร์ปั๊มรวยด้วยบัตร
อะไรวะ
สมเจยสมเจย
สมจอยสมจอยปั๊มรวย อันนี้ออยปั๊มรวยราโยโมก็ พิมพ์ชมอตัวก็ราคาโมด้วยบัตร
อะไรของแกวะประกรณ์
อะไรโยด้วยบัตรปั๊มรวยด้วยบัตรอันนี้ ทมโนทมโนอะไรนะ
6 23
ทมเนอันนี้ทมเนอันนี้252เธอเขาเปิดไป252แล้ว
อันนี้สเกลสายราคาเหรอ ครับผม252อยู่ที่พี่
เอาไม่ใช่แต้มเป็นแต้ม
ไม่ใช่เกมมั่วโอ้ขอโทษครับฟอนมั่ว
<laughs> ตัวนี้นะครับเปิดที่200นะครับใครสนใจนะครับมาเริ่มประมูลเลยจะหมดแล้วพี่จะหมดแล้ว
120ยาว26รอบอก
ไซส์ L อ่ะตัวเนี้ย
23 46
<laughs> ตัวที่เขาบอกไม่ใช่
ได้10 ขอบคุณครับทอมมี่พี่สวยนะพี่ซิปแดงแต่ผ้ามือหนึ่งนะแค่มีตรงเนี้ย
220 220 ทอมมี่ตัวนี้
เนี่ยชุนอะไรแม่เชือกหลุดนิดเล็กน้อยเนี่ย
เท่าไหร่แล้วมีคนปิดเท่าไหร่แล้ว
แต่ผ้าหนึ่งตรงนี้220 ครับทอมมี่นะพี่สวยมาก
220 ครับพี่
มีพี่หนูหลินให้ 300
ทองแท้นะครับ
พี่หลินให้300ครับตอนนี้อยู่ที่ 300นะครับ
ขอบคุณครับ 300 นะครับสวยมากเลยทอมมี่
300 อยู่ทางคุณแพรรี่นะครับตัวนี้
ลองใส่ เดี๋ยวให้ฟอร์ดไลฟ์ดูครับ
พี่หนูหลินให้300
300อ่ะ300ตอนนี้
300ขอบคุณครับ
เห ลือทุนอีก200มาใคร <laughs> มาเหลืออีก200เร็วเร็วเร็ว อุ้ยสวย
ตอนนี้ที่300นะพี่ราคาทางพี่แพรรี่นะครับทอมมี่ตรงนี้ซิปทองนะพี่ สวยมาก
อุ้ย320 320คุณพลอย
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่บอย
โอ้ยคุณพลอยคุ้มนะจะบอกตัวเนี้ย
ผู้หญิงใส่แบบน่ารักมากสภาพมือหนึ่งเลยพี่
ใช่ผู้หญิงใส่น่ารักมาก
คนห้างพี่รู้ว่าราคามันขนาดไหน รอจัด
อยู่ที่ 300นะครับ 320นะครับพี่พลอยครับพี่พลอย
300 320
พี่หนูหลินให้340
ใครจะ ขอบ
340 เกือบแล้วเกือบแล้ว
คุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
300 330ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ครับผมบิดค่า20นะครับผมพี่
บิดครั้ง20ครับพี่
ตอนนี้อยู่ที่
340 ครับ
340ครับ มีใครให้ราคามากกว่านี้ไหมครับ
ใส่แล้วดูลูกคุณหนู
340ครับถ้า
นี่สภาพสวยมาก
มีไหมอีกสักนิดหนึ่งไหมครับ 36มีไหมอ่ะ36หน่อย
อ่ะ360ผมนับเลยผมเริ่มนับเลยครับ
260ไป360 คุณพลอยมาแล้วครับมา
360 พี่พลอยครับ นับเลยครับ
10
9
8
7
เราช้าได้ไหม6
5
4
มีใครสู้พี่พลอยไหมครับตัวนี้ที่360สี่แล้วนะพี่สี่แล้ว
380 380
เฮ้ย380 20 มา20เร็ว
380 โอ้ พี่พลอยสู้ไหมครับตัวนี้380แล้วครับพี่พลอยสู้ไหม
ให้เขาสู้หน่อยให้เขาสู้หน่อย
สวยมากครับสำหรับพี่พลอยพี่พลอยแบบพี่พลอยถ้าสู้380มาเลยครับพี่
สู้หน่อยสู้หน่อยอ่ะ 300 400เพราะว่า380มาทางนู้นแล้ว
อ๋อ ต่อไป400แล้วพี่
มา400
ใครให้450ปิดเลย
มา450ปิดเลย
ได้ได้พี่ได้
ตอนนี้อยู่ที่340ครับมาเดี๋ยวเริ่มนับเลย
บ้า 300 380
360 360
380
380โอ้ยมั่วซั่วหมดแล้ว
ตอนนี้อยู่ที่380นะครับมีใครมากกว่านี้ไหมครับมา เดี๋ยวเริ่มนับเลย10
9
8
7
6
5
มาหน่อย400มาหน่อย4
3 3แล้วพี่3แล้วนะ
2
สองสองแล้วนะ1ครับปิดครับ
อยู่ที่พี่อะไรนะครับพี่แพร
พี่ AOO อ่านว่าพี่อะไรวะ
พี่โอเหรอพี่อู
เอโอ โอ
พี่โอเหรอ
โอโอพี่โอ
พี่ผู้หญิงอ่ะแต่แคปแล้วทักไปเพจน้องฟอร์ดนะคะพี่ AOO
คร
นี่คัรับ
บเดี๋ยวแคปด้วยนะครับตัวนี้สวยมากนะครับพี่
พี่อูเหรอพี่อูพี่อูขาทักไปเพจน้องนะคะ
พี่อู
รู้จักเพจน้องฟอร์ดไหมคะ พี่อูขายืนยันการ F ด้วยค่ะ
ยืนยันการ F กด1เลยครับ
กดหนึ่งค่ะพี่อูโอเคไหมเอ่ยพี่อูขา
จะหมดแล้วจะหมดแล้ว
พี่อูคอมเมนต์หน่อยเร็ว
พี่อูครับ ตัวสุดท้าย
โอเคกดหนึ่งแล้วพี่อูกดหนึ่งแล้วโอเค
ขอบคุณมากครั
ขอบคุณคร บั
บ
เดี๋ยวพี่อูทักไปที่เพจน้องนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ปกรณ์ หล่อแท้แพรรี่หล่อแท้
จะกล้าปะล่ะถ้ากล้าให้ใส่กล้าใส่ไหม
ได้ไหมให้เมียใช้นามสกุลเดียวด้วยไหม
ได้หรือจะให้ฟอร์ด ชื่อปกรณ์วรรณบุตรเหรอ
<laughs> อีฟอร์ดอีกนุย
อันนี้แชมเปี้ยนงานกริบกริบ
ทักไปแล้วพี่อู๋ทักไปแล้วเช็คด้วยทักไปไหม
สภาพ
ขอบคุณคร
ขอบคุณคร
มีไหมมีข้อความไหม
ับ
ับสภาพ 9.8 เลยพี่เต็ม10เนี่ยผมให้
เดี๋ยวตัวนี้มันสวยเธอตัวนี้มันสวย
อ่ะ
เดี๋ยวเราเอาอันนี้ก่อน
ไม่อันนี้ของอันนี้ก็แพงของ
อันนี้ยังอันนี้ไม่ได้ใช่ไหม อันนี้เก็บไว้ก่อน
อ่า เหลือเกง
มีห่วงเสื้อด้วย
อันนี้มันแพงเก็บไว้ก่อนพี่ เหลือตัวนี้ตัวเดียวเหรอ
ใช่แล้วกางเกงสองตัว
เดี๋ยวตัวนี้
จริงๆ
ตัวนี้ ตัวนี้ใช่ไหม
ตรงนี้กับตรงนี้
ปล่อยเลยสองตัวเลย
เนี่ยเรา detail ตรงนี้ก่อน
ไหน
detail นี้ก่อน
ปล่อยก่อนไม่ได้เหรอ เออปล่อยนี่ก่อนก็ได้มา
เราจะแก้
อ่ะปล่อย detail อ่ะพูดเลยสิแฟนอ่ะ
detail ตัวนี้แชมเปี้ยนนะครับผมแชมเปี้ยนสภาพมือหนึ่งนะครับสภาพแบบกริบกริบแชมเปี้ยนนี้ของแท้นะครับพี่
หมดแล้ว
อันนี้เราไม่ขายนะครับ ป้ายอยู่ครบนะครับพี่ป้ายแชมเปี้ยนชัดเจนครับแท็กก็ยังอยู่นะครับ
คนบอกว่าทางนั้นเริ่มเบลอร์แล้ว
อะไรนะครับ
มีคนแซวบอกว่าทางนั้นเริ่มเบลอร์
หนึ่งพี่ราคา
นางเบลอร์อย่างนี้มาตลอดค่ะทุกคน
ยังไม่เปิดนะครับพี่อันนี้เอามา detail ไว้ฟังเลยครับตัวนี้อันนี้แชมเปี้ยนสวยมาก เนื้อผ้าโคตรดีสภาพมือหนึ่งเลยครับ
ขอบคุณมาก
หรือว่ามีใครอยากเล่นประมูลไหมครับ ถ้ามีใคร
อ่ะลองประมูลไป
ตรงนี้อยากเล่น ผมจะเปิดที่300นะครับตัวเนี้ย
เออเพราะตัวนี้มันแพง
ตัวนี้แพงนะครับ ขอใส่ให้ดูอีกครั้งนี้
มา
จะหมดแล้วก็เล่นเล่นเถอะ
เราเล่น
ได้
เราเล่นบ่อยอยู่แล้ว
เอาให้หมดแล้วพี่เคลียร์ของได้มีล็อตใหม่มา
งูร้อนหมายที่หน้างู
สวย
อยากได้ฟอร์ดค่ะแม่โอ้ยให้ฉันไว้เถอะฉันไม่หาไม่ได้แล้ว
ปรับตรงซ้ายด้วย ตัวนี้ครับแชมเปี้ยนครับผมสภาพมือหนึ่งครับสวยมากสวยจริงๆ ก็ตรงแสงเนี่ยตรงเชือกมันจะ reflect นะครับผม
อืม
แต่มันไฟมันไม่เห็นนะถ้าเดี๋ยวคือมัน reflect นะสวยมากพี่
ใส่แล้วจะหล่อเหมือนพ่อค้าหรือเปล่า
งั้นตรงนี้ผมขอเปิดที่300 bid ครั้งละ20ครับผม
300
นี่แชมเปี้ยนสวยมากนะพี่เปิด300ครับผม
อ่ะมา
ขอ2 bid เริ่มนับนะพี่ มีใครให้ราคาไหมครับ
มาครับเริ่ม 300ครับตัวนี้
เปิดที่ราคาครั้งแรก320ครับนี่แชมเปี้ยน
อ่า
สวยจริงๆนะพี่สวยสวยมาก
320ครับชื่ออะไรนะ
350
เออ350พี่อะไร
ใส่ชื่อเล่นมาด้วยครับ
พี่สกายเหรอ ใช่ไหมสกายไหม
พี่ชื่ออะไรช่วยพิมพ์เลยครับผมไม่อยากอ่านชื่อผิดเขิน
370 ครับ
370 พี่เป็นนี่พี่ต้องหรือเปล่า370 400ครับ 400พี่สุรินทร์นี่400ผมสภาพดีมากนะพี่
400 ครับ อุ้ย400
400ครับผมพี่
ตัวนี้ตัว
สวยมาก
สวยเลย
พี่สุรินทร์
มีมันสวยตรงที่มีแถบอ่ะ
ใช่พี่แล้วสภาพก็แบบมือหนึ่งเลยอ่ะตัวนี้สวยมาก
ใช่ใช่ ปกติตัวนี้ฝากขาย690นะแต่ว่าเอามาประมูล
ใช่พี่ตอนนี้อยู่ที่400พี่มีใครให้ราคาอีกไหมครับ
ตอนนี้อยู่ที่ 400 ครับ
นี่สวยจริงนะพี่ สวยมาก
420ครับพี่แจ๊ส
ขอบคุณครับพี่แจน
เราอ่านว่าพี่สกาย เราคิดว่าแกชื่อสกาย
พี่แจ
ไม่เป็นไรรอบต่อไปเราจะได้จำแกได้
นขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่แจ๊สตอนนี้อยู่ที่พี่แจ๊สนะครับ
440ครับ
ตอนนี้อยู่ที่440นะครับพี่ชื่ออะไรครับพิมพ์ชื่อมาด้วยนะครับ
อันนี้ ตั้ง
<laughs> สนใจทักแชทนะคะ
440ตอนนี้อยู่ที่440 นะ
สวยมากนะพี่นี่แชมเปี้ยนสภาพมือหนึ่งเลยนะ
เออ
ท้ายโตอนนี้440ครับมีใครให้ไหมครับใครอีกครับ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆมีคนบอกว่าไปเรื่อยๆอ่ะ
450 พี่ไม่ได้เมื่อกี้
มันปกติ440มันต้อง 460ครับพี่
บิด ครับผมบิดค่า20นะพี่ผมต้องเป็นไปตามก่ติกาผมรับตั้งมาแล้วครับผม
อ่าใช อืม
อยู่ที่พี่
460 ครับ
460 ครับ460พี่
พี่ AEA พี่เน
ใช่เหรอไม่ชื่อพี่ชื่ออะไรนี้พี่ตั้งหรือเปล่า
พี่เน
พี่เนเหรอ
อ่านว่าอะไร
อ่ะ
เนตรนภา โอ้โห
<laughs>
คนฉลาดมาก
พี่นภาอยู่ที่ 460 นะครับ
คุณ ตอนนี้อยู่ที่ 460นะครับพี่อยู่ที่พี่เนตรนภานะครับ
ถ้าราคานิ่งจะเริ่มนับแล้วนะพี่ตรงนี้สวยจริงนะ เริ่มนับแล้วนะพี่ตรงนี้
เริ่มเลย
มีใครสู้พี่เนตรนภาไหมครับ460ตอนนี้เริ่มเลยอ่ะ
10
9
8
7
6
5
4
ตอนนี้อยู่ที่460 480พี่แจ๊ดขอบคุณครับ
พี่แจ๊ดครับพี่แจ๊ด 480ครับพี่แจ๊ด
พี่แจ๊ดหล่อมากนะพี่
480ครับ พี่แจ๊ดครับ480 ครับมา
480 เริ่ม 10ครับ
9
8
7
6
5
4
3
2
2 ครึ่ง
พี่นภาใส่500ครับผมสู้นะครับไม่
จริงเหรอ อ๋อ
พี่นภาใส่500สู้พี่แจ๊ดหน่อยไหมครับจะนับ สุดท้ายแล้วพี่1ครับพี่แจ๊ดได้ไปครับพี่แจ๊ดแคปแล้วคนหนึ่งครับ
โอเค พี่แจ๊ด แคปแล้วกดหนึ่งให้ฟอร์ดหน่อยนะ
ตรงนี้หล่อมากเลยพี่
จมูกสวยมาก
พ่อค้าใจเย็น <laughs> พ่อค้าพี่แจ๊ด
เดี๋ยวต้องมาหาชมเมีย
โอเคพี่แจ๊ดขอบคุณมากคร
พี่แจ๊ดเข้าครัั
บ
บผมครับผมครับ เหลือกางเกงไซส์
อยากให้ถึงกุมภาเร็วๆจังเลยอยากไปหาแฟนแล้วว่า
ทำไมอ่ะ สุดท้ายแล้วครับตัวสุดท้าย
อันนี้สุดท้ายจริงๆพี่เป็นกางเกง
เป็นกางเกงครับตัวสุดท้ายแต่ว่าเราเอามาคู่กัน
คู่กันนะพี่ตัวนี้ ไซส์ M ครับ
ตัวนี้ไซส์ L ครับ Nike
กางเกงขายาวแต่ผมใส่อยู่
ตัวสุดท้ายแล้วพี่ตัวสุดท้ายแล้ว
ผม เป็นประมาณ31นะพี่
ฟอร์ดเอลประมาณ32อ่ะพี่
มาเปลี่ยนเอวกันดีกว่าว่าเธอเอาเอวฉันไปเลยเอวชั้น38
ทำไมอ่ะเอามาแบ่งมาให้ฟอร์ดมา
แล้วฉันอยากเอวเล็ก
แบ่งมาให้ฟอร์ดมา พี่แพรรี่วันพุธฟอร์ดจะไปสอนแล้วฟอร์ดตื่นเต้นมากเลยทำไงดี
ๆโอ้แล้วสงสารเด็กน้อยมาก
นี่ ไม่เห็นอีก
ไม่เห็นนี่ นี่
นี่พี่ตัวนี้นะครับ
ไนกี้นะพี่สองตัวนะครับ เป็นกางเกงครับผมใส่ผมเอว
ฟอร์ด
31นะพี่
นี่
อันนี้ไซส์ M นะ
อันนี้ไซส์ L ครับพี่
นี่เท่มาก สภาพดีสภาพสุดยอดสภาพ
สภาพสุดยอดเลยมาใครสนใจนะครับตัวนี้เปิดที่100 2 ตัว
200 ตัวที่200
ไม่เปิด100พอ
อ่ะ
ให้กำไรตัวสุดท้ายแล้ว
โอเค
มาใครสนใจนะครับเปิดที่100นะครับ2ตัวนี้นะ
ได้
โอ้
ครับ
สองตัวแล้วพี่ตัวที่ 100ผม
ยขายถูกแบบนี้เอากำไรที่ไหนเนี่ย
ใช่พี่ไอฟอร์ดมันก็ไปไหนไม่รู้
ไม่ฟอดใจใหญ่พอพี่
ถึงว่าขายของแล้วขาดทุน
เนี่ยพี่กางเกงผ้าเป็นอันนี้เป็นผ้าร่มนะพี่ เนี่ยไนกี้ครับป้ายยังอยู่ครบ
มาครับเปิดที่100 บาทครับพี่
ตัวที่หนึ่งว่ามีค่า20นะครับมีใครใส่ราคาไหมครับ ป้ายแท็กอยู่ครบนะครับ
อันนี้ก็อยู่ครบ
อืมอืม
ต่อตัวนี้เปิดที่100ครับ
120ครับคุณเฟิร์น
เฟื่องของครับถ้าเราได้ 120คุ้มมากนะพี่สองตัวเนี่ยผมเป็นคุ้มจริงๆได้ราคาทุกพี่เฟิร์นไหมครับ
โอเค พี่เฟิร์น120นะครับ
ใช่ใช่ครับ
ต้องจบที่120
พี่สวยมากเลยนะพี่สวยจริงๆนะเขาไม่ผมสองตัวเนี่ย
200ครับคุณอรุณี
ขอบคุณครับแบบตรงนี้
ใจชื้นหน่อย
นี่สวยมากนะ
ตอนนี้อยู่ที่คุณอรุณีนะครับคุณอรุณีนะครับ
ได้สองตัวเลยนะพี่
คุณ TRL ครับ
เนี่ยดู detail
ตอนนี้อยู่ที่220 บาทนะครับพี่
เอวเท่าไหร่เอวเท่าไหร่
ไม่มี
L กับ M ครับ
ไซส์ L ปั๊บผมเอวประมาณ30
อ๋อไซส์ L ไซส์ M ค่ะคุณ
ถึง 33 ใส่ได้ครับ
สนใจ
ใช่ครับ
สองตัวนี้30
มันยืดมันยืด
ถึง 33ใส่ได้ครับรอเลย
ตอนนี้อยู่ที่คุณ อะไร คุณไมค์เหรอ
พี่คืออัน
ไม่มันอยู่ที่อะไรวะเมื่อกี้ขอลืมว่ามันอยู่ที่เท่าไหร่
เออนะคะ
220แล้วก็มาที่250
สอง มีค่า 20นะครับผมเดี๋ยวนี้อยู่ที่พี่เฟิร์นครับต้องใส่ 260นะครับผม
นี่พี่ โอ้ไม่ต้องใช้ 260
300พี่แก้ม
พี่แก้ม
ขอบคุณครับพี่
เฮ้ย
ขอบคุณครับที่มีสองตัว
มา
เอว30 ถึง 33นี่ใส่ได้ครับสองตัวนี้
ใช่
ยืดได้ครับ
เดี๋ยวเราเริ่มนับเลยไหม
มีใครสู้พี่แก้มไหมครับสองตัวนี้ ถูกมากครับพี่ใส่300เนี่ยไนกี้ป้ายครบแล้วผมของแท้นะครับสามตัวกางเกง
จริงถูกจริง
นี่เป็นผ้าร่มอันนี้เป็นผ้าตึงผ้าร่มหรือผ้าวอร์มครับผม
พี่แพรรี่หล่อมากว่ะ
320
320
320ครับคุณอารุณีนะ
พี่ครับพี่
340มีคนให้ 340
ครับ กี่ตัว 300ตอนนี้300ตอนนี้อยู่ที่350นะครับ
ได้สองตัวนะครับพี่ ไม่ได้ต้องใส่
นี่350ถูกแล้ว
โอเคถูกแล้วครับ
กระติเหรอ
สู้เขาไหมคะสู้ใส่ราคามาอีก
ตอนนี้อยู่พี่กระตินะครับ
สองตัวสุดท้ายแล้วครับ
350 บาทครับพี่มา
มีคนให้ 400
อะไรนะครับ
มีคนให้400
ตอนนี้อยู่ที่ 400 ครับพี่ 400
ที่ 400ครับผม ไนกี้สองตัวพี่
AAONN คุณพี่ใส่ชื่อเล่นให้หน่อยค่ะ
เป็นผ้าร่มนะครับผ้าร่มสภาพดีมาก
เออ
ไนกี้ <coughs> เนี่ยป้ายอยู่ครบนะครับผม ป้ายแท็กก็อยู่ครับ ของแท้นะครับผม
อืม
อันนี้ป้ายอยู่ครบครับป้ายแท็กก็อยู่ครับตัวนี้ สวยสวยจัดสวยจัด
พี่อ้นค่ะชื่ออ้นพี่อ้อ420
เออพี่อ้อ 420
พี่อ้อสิมีใครจะสู้พี่อ้อไหมครับ
มาเดี๋ยวเราจะเริ่มนับแล้วเพราะว่าตอนนี้เราเริ่มหมดพลังแล้ว
เราเริ่มเหนื่อยแล้วต้องแพ็คของอีก
เดี๋ยวนอนดึกพรุ่งนี้ไปเรียนมาเดี๋ยวเราเริ่มนับเลย
เดี๋ยวไปหานอนดึกนอนอะไรรีบๆขายรีบๆไปนอน
10 ครับ 10ครับ10
ตอนนี้ตัวที่เท่าไหร่
อยู่ที่420
ครับ420นับ10
9
8
7
6
5
4
430
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ครับต้องบิดทาง20นะครับที่เดือนกาของเรานะครับ
ต้อง บิดต้องบิด 20 ค่ะต้องบิดทีละ20
ครับ
ขอบคุณครับพี่ใหม่
มีใครจะสู้ราคาไหมครับ
ตอนนี้อยู่ที่420นะครับ 10
ครับผม9
8
7
6
5
4
3
2
1
1 0ครับ
โอเคครับ 4
พี่แพรรี่ครับฝากแบบให้เขาแคปให้หน่อยนะครับ
เขาชื่ออะไรอ่ะ ปิดที่เท่าไหร่นะ
420ครับ
420ครับ
420พี่อ้อไง
โอเค
ครับพี่อ้อครับพี่อ้อแขกรับคนหนึ่งให้หน่อยนะครับสองตัวนี้ครับกางเกงไนกี้ครับ
พี่อ้อได้ไปนะคะพี่อ้อ confirm หน่อยค่ะพี่อ้อก็เหมือนว่าเขาซื้อเขาเมื่อกี้เขาได้เสื้อไปนะใช่ป่ะ
ใช่ครับ
จำ พี่อ้อแขกรับคนหนึ่งให้หน่อยนะครับ
พี่อ้อยืนยันกดหนึ่งหน่อยนะคะพี่อ้อขา420 บาทค่ะได้สองตัวเลยใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ครับผม
โอเคพี่อ้อยืนยันเรียบร้อยแล้ว
พี่อ้อขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
440 440เขาให้440อ้อหนึ่ง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่อ้อขอบคุณครับ
งั้นปิดขออนุญาตปิดที่440 บาทนะคะโดยพี่อ้อนะคะพี่อ้อใส่ราคานี้มานะคะจบค่ะ
ตอนนี้เสื้อก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมานั่งคุยกับคุณแพรรี่ดีกว่า
ใช่
แทนไปแพ็คของเลย
แป๊บพักแป๊บ
ไปแพ็คของเลย
ไม่สน
มาสวัสดีครับทุกคน
เออขายเดี๋ยวนี้เขาขายของเก่งนะเธอว่าไปนางคือแบบว่า
มาตอนนี้เสื้อผ้าก็หมดแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกัน
ทุกคนคะทุกคนคิดว่าดิฉันกับผัวดิฉันใครหล่อกว่ากัน
อะไรนะ
ทุกคนคิดว่าดิฉันกับผัวดิฉันใครหล่อกว่ากัน
ขอบคุณลูกค้าทุกคนนะครับเดี๋ยวรบกวน ส่งไปทางเพจให้หน่อยนะครับเดี๋ยวฟอร์ดจะไปตอบทางเพจนะครับแต่ว่าตอนนี้อุ้ย พี่ใหม่ส่งมาให้เยอะมากเลยอ่ะ
นี่เราของไหน
ตอนนี้ทำหน้าคล้ายกันมาก เอาจริงเหรอ
ขายตรงไหนเอาอะไรมาขายก่อน
ฟอร์ดไม่มีจมูกเลย
มีอะไรสวยแล้ว
สลับโพ มีคนบอกว่าสลับโพ
<laughs> ตลับโพอะไรอ่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณพี่ปาขอบคุณพี่ป้ายขอบคุณพี่ใหม่นะครับ
ขอบคุณพี่อะไรนะคะ อย่าให้แพ้หนูแพ้นางค่ะทุกคนส่งมา
คืนนี้ใครอาร์เซนอลรับกินนะ
อ้าวตายแล้ว
ตาม
ปาล์มปาล์มปาล์ม
ทุกคนเดี๋ยวฉันจะไปซื้อเสื้อบอลมาใส่ละ
ให้พี่ปาล์มหน่อย
พี่ปาล์มแกอยู่ในแชทกลุ่มนู่น
อ๋อ
อุ้ยขอบคุณพี่ป้ายนะครับขอบคุณพี่ปาล์มพี่ป้ายนะครับ
อ๋อเท่าไหร่วะ
อ้าวแล้วของฉันไม่มีใครส่งของขวัญให้ฉันเลยบ้างเลยหรือไงเนี่ย
โอ้ยพี่แพรรี่ได้เยอะแล้ว
อ๋อโอเค
ฟอร์ดมีคนบอกว่าฟอร์ดรับแพรรี่ลุกสลับกันได้ไม่ติดหรอกถ้าพี่แพรรี่จะขออ่ะ ไม่ติดหรอก
เกลียดเกลียดยิ้มมุมปากมาก
ยังไงอ่ะ
อืมหล่อโอ้ยมีผัวหล่อว่ะทำไมอย่างนี้วะ
สวัสดีครับขอบคุณพี่หวานนะครับ สวยมากเลยตอนนี้มีแต่คนชมพี่แพรรี่ว่าสวยสวยมากเลยเนี่ย
ขอบคุณค่ะ thank you very much
สวัสดีครับพี่พจน์อานนท์
พจน์อานนท์มึงดูหน้ากูดีๆเอาหน้ากูก็ไปเปรียบกับหน้าพี่พจน์ พี่พจน์เขาไม่ยาวแบบนี้
คือยังไง พี่พจน์เขาหน้าหล่อแล้ว
พี่พจน์เขาไม่ได้หน้ายาวแบบนี้นะ
ทุกคนว่าฟอร์ดหน้าเหมือนณเดชน์ไหม
<laughs> เมากระท่อมเหรอคะหรือว่ายังไง
อ๋อพี่แพรรี่เขาบอกว่า F เสื้อไปโอนได้เลยไหมกลัวจะหลับก่อนโอนได้เลยครับพี่อัง
โอนได้เลยก็แจ้งเลขบัญชีแจ้งอะไรเขาไปสิคะ
ค่าส่ง50ครับ2ตัวบวกเพิ่มตัวละ10 บาทนะครับ
เออเลิศนะโอ้ยน่ารักมาก
ทักมานะครับจะได้โอนเงินให้นะคะอุ้ยพี่แพรรี่งั้นเดี๋ยวขอไปเคลียร์ของก่อนได้ไหมอ่ะ
ใช่เดี๋ยวดึกไปเถอะไปเถอะที่รักไปเถอะไป
โอเคโอเคขอบคุณมากครับ
พี่เรียกดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณที่มาช่วยอุดหนุนนะครับวันนี้อุ้ยอุ้ย
ครับ เอา
อุ้ย
อ้าวอะไรอุ๊ยอุ๊ยอะไรอ่ะ
รถไฟ
เอา
ก่อนกลับก็ได้ของแล้ว
ได้อะไรอ่ะใครส่งอะไรให้
รถไฟ รถไฟ อุ้ย
อ๋อรถไฟเออเลิศ
ขอบคุณครับ
โอ้ได้รถไฟเลิศ
เสียใจด้วยนะเจ๊ เสียใจด้วยนะเจ๊วันนี้แบบ มันไม่ใช่วันของเจ๊อ่ะ
ฉันชนะเธอไปตั้งกี่รอบปะก่อน
<laughs> ไม่เป็นไรตอนนี้ขอชนะพี่อยู่
โอเค
โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณที่ส่งของขวัญให้ทุกคนเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณที่มาช่วยเอฟมาช่วยอะไรฟอร์ดตลอดเลย
ไปแล้วไปแพ็คของเดี๋ยวดึก
ถ้าไม่มีทุกคนฟอร์ดก็แบบไม่ขายไม่ได้นะครับขอบคุณครับแล้วก็ขอบคุณเจนะครับที่แบบ
เจ๊อะไรขอบคุณเมียพูดใหม่
<laughs> ขอบคุณเตงอ่ะขอบคุณอ้วนนะ
ขอบคุณเมียไม่เอาขอบคุณเมียก่อน
ขอบคุณครับขอบคุณเมียครับ ขอบคุณ
<laughs>
นะขอบคุณนะผัว ขอบคุณพี่ใหม่ด้วยนะครับส่งฝากติดตามไอจีร้านด้วยนะครับแล้วก็แบบมี TikTok ด้วย TikTok ร้านอย่างเงี้ยแบบทำเล่นๆไป
ไปเลยคุยไปเลยฉันเข้าน้ำฉี่ก่อนกล้องไอ
โอเค
อันนี้มันจะได้ไม่ดับ
ได้โอเคสวัสดีครับ บ๊ายบายเจอกันนะครับทุกคนขอบคุณมากๆจริงๆขอบคุณมากๆครับ แล้วก็เพื่อนฟอร์ดก็เหมือนกันสู้ขยันมากพี่แพรรี่ ขอบคุณทุกคนครับเดี๋ยวไว้เจอกันครับบ๊ายบาย